ทุกคนเคยมีลูกสาวลูกชายในเกมกันไหม จุดประสงค์ของการเป็นลูกสาวลูกชายในเกม จริง ๆ แล้วมันคืออะไรอะ เราขึ้นชื่อว่าลูกสาวลูกชาย จะเป็นแค่นั้นจริง ๆ เหรอ เรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าตี้ไปเพื่อที่จะไปเล่นกับมาร์กและแมว แต่อยู่ๆลูกสาวมาร์กก็ขอเข้ามาเล่นด้วย ใบอะไม่ได้สนิทกับเขาหรอกนะ เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรด้วย จนกระทั่งอยู่ๆก็ขอเปลี่ยนเสื้อตามป๊า จากตอนแรกที่ใบใส่ชุดคู่ ตอนนี้กลายเป็นใส่ชุดสามคนซะงั้น ใบพยายามจะไม่คิดอะไรแล้วนะ เพราะก็พยายามเชื่อใจมาร์กอะที่ผ่านมาจะทำอะไรมีอะไรมาร์กก็บอกใบตลอด แต่กับลูกสาวคนนี้ ใบไม่ไว้ใจเขาเลยอะคำพูดคำจาจริตจะก้าน มันดูเกินกว่าที่อยากจะเป็นลูกสาวอะทั้งๆที่น้องเขาก็รู้ว่ามาร์คคบกับใบนะ แต่ก็คือไม่เกรงใจเลย ใดๆ คือทั้งเกมนี้ใบหงุดหงิดมาก เพราะนางก็วิ่งตามแต่มาร์คเรียกป๊าป๊าเสียงน่ารัก ป๊าช่วยหนูหน่อย ป๊าขอนี่หน่อย ป๊าขอนู่นหน่อย พอใบคุยด้วยก็ไม่ตอบ พอเรียกให้มาร์คมาหา นางก็จะต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างให้มาร์คไปหานางจนได้ แล้วตอนเนี้ยนางขอยามาร์คเว้ย แล้วใบทิ้งให้ แล้วดูดิ ไม่คิดจะเก็บยาใบด้วยซ้ำอะแล้วก็มาอ้างว่ามองไม่เห็น ทั้งๆที่ใบก็เปิดไมค์พูดอยู่ แล้วที่แย่ที่สุดก็คือ มาร์คก็เลือกที่จะเข้าข้างลูกสาวตัวเองนะ ใบว่าใบไม่ได้อคตินะทุกคน แต่ว่ามันรู้สึกแบบนั้นจริงๆอะ มันรู้สึกไม่ปกติ ใครเคยเจอแบบใบบ้าง เรื่องนี้ถ้าใบปล่อยผ่าน มันจะไปจบที่ตรงไหนหรอ มันจะเป็นแบบไหนหรอ เอาตรงๆใบไม่โอเคเลยอะตอนนี้ใบมีความรู้สึกว่ามือที่สามจะมาในนามลูกสาว ใบไม่ได้คิดลบนะ แต่มันอดคิดไม่ได้จริงๆ